ขอบคุณครับ
อ้าวบาสพูด
ขอบคุณครับพี่แชมป์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แชมป์นะครับที่สนับสนุนเมมให้เราไว้อัพคลิปวันนี้นะครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับให้เครดิตพี่นะครับพี่แชมป์ขอบคุณครับพี่
ถ้าผมดังเมื่อไหร่พี่เอาตังค์ไปเลยหนึ่งแสน
หนึ่งแสนแล้วหนึ่งแสนกีบ
เอ้าใครแบนฟินอ่ะ
ไป
ใครแบนฟินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันจะบอกอยู่ว่าคนที่เท่าไหร่แบนฟิน คนที่
คนที่สองฝั่งมัน
ฝั่งเรา
คนที่สอง
ฝั่งลีเจียนฝั่งเราเหรอ กูไม่ได้แบนนะ
กูไม่ได้แบน
เอาอีกแก
ทันเดอร์เบเกอร์ อยากเล่นคอมโบอ่ะ
เอาอะไรเต้ยว่ามา กระตัวอะไร
อาเชอร์ไงคนเอาอาเชอร์จัดไป
โอ้ยอันติมันช้าอันติมันนาน
They call me Scrap. And him I call Vorax.
เออจัดไป โอ้ยเล่
ดูฝั่งเขาดิตัวชี้ ใบ
สตันตัวหยุด ตัวหยุดสตันไม่มีนี่หว่า
เฮ้ยของเรามีสตันหนึ่งสตันสอง ผมด้วยสาม
ถ้าถ้าของอาเช่นเป็นพันธนาการหรือว่าเป็นสตัน
สตัน นอกจากตัวยิงไกลเหมือนกันนะ
เอาเกี่ยวเหรอ
ถ้าตัวยิงไกลเหมือนกันยิงได้
Still
ถ้าอาเชอร์ไม่ไกล
เดี๋ยวกูขอเพิ่มระยะนกแป๊บนึง
I am still recharging.
เล่นไม่เป็นด้วยนะกระแดะอยาก
บวกแล้วบวกแล้วปะบวกแล้วปะบวกแล้วปะ
ปวดรับหน้ารองเท้า
กูว่ารองเท้าบาสเลือดสี่ร้อยเก้าสิบสอง
ไม่ดาวดาวกันนะ
เออสแม็กดาวไอ้แท็กมังกี้เลยกูจัดไปคนนึงสแม็กดาวมังกี้
มังกี้เหรอ
Neither heaven nor hell stand in my way. สามสแม็กดาวไอ้สัส It is meant to be. สแม็กดาวสแม็กดาวใส่มังกี้ดิโอ้ยมันสแม็กดาวเสร็จกูอะทารอดอะ ไอ้เหี้ยสแม็กดาวเสร็จกูอะทารอดอะ
Soul has forsaken me. Neither heaven nor hell เฮ้ยยิงมันไม่เข้าไม่เข้าว่ะมันอยู่บนเนิน
บนเนินไง
วานดิ
ด้านล่าง I'm going to get ที่อะไร ทำอะไร
โอ้นายตันเกือบสวยแล้ว
ที่ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะไม่เหลือไม่เหลือ
It is meant to be. กดยาเหรอโอ้โหนี่ไงวะ
Neither heaven nor hell will stop me.
คารามิตี้กูก็พอพอรู้อยู่ว่าเล่นยังไงแต่กูเล่นไม่เป็นแค่นี้
ดูในคลิปดิ
ไหนไอ้สัตว์ที่สแมกดาวกูเหรอไอ้สัตว์จัดไป
ใครสแม็กวะทารอดเหรอ
เออ สแมกดาวจัดไป
มันมันกว้างในแค่นี้เหรอวะ
อืมต้องอัพเยอะๆถึงจะกว้างได้กว่านี้
อ๋อเอากูก็ไม่รู้ <laughs> คิดว่ากว้างได้เลย
ไอ้ทาร์ลอดยิงกูพร้อม
แต่แม่งดาวใส่ชาร์ลอตดิ
สแมกดาวไปแล้ว Stand in my way. Hell is nothing to fear.
วัดมีมานาสักขวดปะขอได้ปะ
Will stop me. I'm going to get him. Dragon fire and ruin.
เออดี
โคตรจะเจ็บบอกเลยโคตรจะเจ็บ
โอ้โห โคตรจะแรง บ้ามันเอาอ่ะ
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
กูไม่ได้แอคซิสพร้อม
ดีเตยได้คิว เต้ยต้องช่วยผู้อัดคลิปนะครับเต้ย
เมมไม่มี
อัดใส่โทรศัพท์อัดใส่แฟลชไดรฟ์ก็ได้
เออแฟลชได้มีอยู่
หรือไม่ก็ลงลงในร้านคอมเลยทีเดียว
ถ้าลงร้านคอมก็ไว
ก็ไหวไงก็อัดลงร้านคอมไปเลยไงเต้ย แต่ภูไม่มีเวลาไงภูต้องไปทำงาน
โอ้
แล้วเดี๋ยวภูจะบอกเรื่องการ setup ต่างๆโอเคปะ ใช้โปรแกรมเดียวกับภูป่ะเต้ยหรือจะเปลี่ยนโปรแกรม
เราตัดรุน
โปรแกรมแหละ
Action ใช่ปะ
ร้านเกมจะรู้ได้ไงวะ ไม่ได้เจ้าของเครื่องนะเว้ย
รู้ว่า
โอ้โห
แล้วเกมเต้ยรู้ว่า ฮะเต้ย
ฮะ
แล้วเกมเต้ยรู้ว่าอะไร
ไม่ใช่ร้านเกมมาเล่นเกมร้าน
เอาแล้วเกมไม่เล่นเกมจะให้เล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันใช้โปรแกรมอะไร
ก็เดี๋ยวนี้เอาโปรแกรมภูไปใช้
Sit down, son.
เราไปแล้วกูทะเลาะกับไอ้บาสเรื่องเนี้ย คลิปแรกของเราก็อย่างเงี้ยไอ้บาสจำได้ไหม ฮะบาส มึงจำคลิปแรกมึงได้ไหม คลิปแรกของแคนเราอะ
โอ้โหโคตรห้าวเป้งเลยอารูน่า This land will be left in desolation.
ข้างล่างวะ
I will suffer in flames for love. Once I see Ophelia, I will murder her. Neither heaven nor hell will stop me.
เฮ้ยมันหวังอีกแล้วยังไม่เข้า
I will suffer in flames for love. Neither heaven nor hell will stop me. I will suffer in flames for love. I'm going to get him.
เจ็ดแม่จิ
Hell is nothing to fear.
อะไรบัส
Neither heaven nor hell will stop me.
ใคร
Hell is
แคปเหรอ
fear.
Sit down, son.
I'm going to get him.
ดาวกูเยอะ
เริ่มโมโหแล้วนะเว้ย
Push, push! Bring the face down!
อะไร
I'm going to get him. The full corruption is inevitable. Neither heaven nor hell will stop me.
กูอย่างแรงอ่ะ
นี่นี่เป็นไรนี่กูเป็นไร
I'm going to get him. I am still recharging. It is meant to be.
โอ้เต้ยคิดว่าเต้ยยิงไปข้างบน บาสเลือด
I will suffer in
คิดว่าเต้ยยิงไปข้างบนเมื่อกี้
No! The crystal Borax is dead!
เอ้าฝังฝังเพื่อนเพื่อน
Hell is nothing to fear.
นันติมีแล้วนะเต้ยพร้อมคอมโบคอมจอยยัง
It is meant to be.
ยังไม่มีเลย
โอ้ยเยี่ยเล่ารัวรัว
In flames for love.
ร้อยโดนแต่เล่นแล้วอ่ะ
เต้ย
ไม่ไม่หกเลยดูดิ
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
เนโวไม่กลัวไม่ได้ฆ่าไอ้เหี้ย
เอโวมีเหรอวะ
เอ้ยไม่ใช่เบเฮมอส
Hell is nothing to fear.
จบเร็วยังไงอ่ะ
Be wreathed in fire. It is meant to be. Hell is nothing to fear.
โอ้โหไอ้ตันละ
บาสจะไปไหนบาสบาสจะเดินหนีกู
มึงก็เดินถอยหลังมาสิ
I'm going to get him. This land will be left in desolation.
โอ้ยอยากได้รีเจน
Hell is nothing to fear.
กูตาย
มีหว่างมีหว่างข้างบนนี้
Once I see Ophelia, I will murder her.
เองวางก่อน
It is meant to be. I will suffer.
ตั้นแรกของมันวะ
โอ้โหโคตรแรง
โอ้โห
อัพนำอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ยังไฟติดขี้แน่เลยเนี่ย
ยี่สิบวิกูเหลือกี่วิอติอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดวิเต้ยมีเลือดปะ
มีไม้อัน
ขอขอ
โอกาสลุ้นอ่ะมาแล้ว
เยี่ยสวยจัด
It is meant to be.
Invisibility.
I will suffer in flames for
โอ้ย
มึงเสียบมากูล็อกหลบแล้วตบด้วยซ้าย
แม็กดาวกูเว้ยอาราดา
ยอดด้วยข้อสอง
ดูถูกทีมเกินไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยหัวแรกเนี่ยเนี่ยมุมแรงมุมแรงอยู่ตรงเนี้ย
โอ้เยอะเลยเยอะเลยเนี่ยเยอะเลยเยอะเลยเนี่ย
ไปชุดใหญ่เป็นกระพริบ
Double damage.
โกยหัวขี้โกยหัวขี้
ตั้งเต็มบาทาล่อตั้งมือแขนตอกแตกกันไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงหนึ่งอยู่อยู่เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนหนึ่งอยู่
โอ้ยตาย
I'm going to get him. With dragon fire and ruin. Be wreathed in fire. Neither heaven nor hell will stop me. This land will be left in desolation.
สี่สิบสี่สิบวิสี่สิบวิสี่
I'm going to get
แก้วอร์ดแก้วอร์ด
Yes. All of soul.
ไอ้บ้า
กูไม่รู้กู เดินออกมา
Bow before I want to.
โอ้ Annihilation
Annihilation.
Annihilation
I'll be here all day, baby.
Annihilation ตาย
Annihilation.
ดีนายบาสได้ปะวะ
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
อะไรคือโทษครับวะ
มันไม่หวาน แก้ไปแล้วแก้ไปแล้ว
เต้เอาไงโอ้เราก๊อปของกันมาปะเนี่ยเต้เต้เราก๊อปของกันมาปะเนี่ย
อะไร
ของเราก๊อปกันมาปะเนี่ย
Invisibility.
Somebody stop.
ดีมันนะดีมัน
สุดยอดกล้วยทอดหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ่า
ไม่ทัน
Can't touch this.
W เอาไปเฮไม่ท่าสองอ๋อสองเลยโอ้โหบาสแม่งตันดักมึงว่ะ ไม่เฮถ้ามึงไม่ตันดักเมื่อกี้มึงวิ่งไปตีได้แล้ว บาสไปไอ้ไอ้เต้ยเมียนตีแล้วไม่มี
เมื่อกี้ใช้ไปแล้ว
สิบแปดวิสิบแปดวิ
Illusion.
โคตรจะแรง โคตรจะแรง
เต็มบาทาล่อยอด
โคตรจะแรง
กดแฮตทริกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
มองรีเป็นไอดอล
Hell is nothing to fear.
อร่อยป้าอร่อยป้าที่รัก
ตั้งเต็มบาทาโอ้ยิงอย่างกับโรนัลโดแตกด้วยไปเลยบอกยังไม่ไกลอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
คอมโบคอมจอย
เฮ้ยต้องไปทำงานแล้วเนี่ย
Hellfire courses within me. I am still
Invisibility.
Neither heaven nor hell will stop me.
เฮ้ยมันหวานเหรอ
To get them.
Hell is nothing to fear. Neither heaven nor hell will
Gotcha.
I am still
I'm just getting started.
Fear. It is meant to be.
Fabulous! It's a three-way! สุดยอดด้วยภาคสอง
ต้องจบไปนะเว้ยต้องไปทำงานแล้ว
ไปเพื่อนเพื่อนจบเลย
ไปไปจบเลย
Regeneration.
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
เฮ้ย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะคุณนึกว่าเกณฑ์หมู ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวฝีมือไม่ไกลอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Give me my coins back.
พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต
อาเธอแม่งเดี๋ยวโอ้โห
ไปขอบคุณหน่อยแล้ว
รับชมครับ
ขอบคุณแฟนเพลง
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย